ระเบียบ
อ่า นี่นะคะ
กฎหมายอิหยัง ขั้นตอน
การที่นะคะเนาะการที่จะ ตั้งข้อหาใหม่ค่ะ นะ
วิญญาณเขาอีกเหรอ
การที่จะตั้งข้อหาใหม่ค่ะ เอฟ ซี นะอืมนะ มันเอาเข้าไปอีกไม่ได้แล้วค่ะ ต้องตั้งข้อหาใหม่หรือแจ้งความหมิ่นประมาทค่ะ ถึงจะทำได้ค่ะ นะ หนูผ่านลงผ่านศาลมาเยอะค่ะนะอืมนะ หนูทำงานกับอัยการมาค่ะ นะ อืม หนูก็เคยไปทานข้าวด้วยค่ะ นะ มึงไม่ต้องมาพูดหรอกนะ อืม
โอ้อีห่าเนี่ยนักกฎหมายใหญ่ บักห่านะก็นักกฎหมายใหญ่บัดนี้โอ้ พี่น้องเอ้ยอืมดูกันเรื่องข้อกฎหมาย มึงจะบอกว่ามึงไม่รู้ข้อกฎหมายนะ มึงไปบุกรุกป่าสงวนนี่นะ อย่าไปเว้าเด้อ นะ มึงจะบอกว่ามึงไม่รู้นะ มึงเป็นคนในพื้นที่ มึงจะบอกว่ามึงไม่รู้ไม่ได้ มึงอยู่ตั้งแต่มึงไม่ได้ใส่เสื้อในเลยอีห่ามึง นะ เออ มึงจะบอกว่าหนูไม่รู้ค่ะมันเป็นป่าสงวน มันบ่ได้เด้อ มันจะไปสู้แบบขาดเจตนาเด้อ กูบอกคักๆแล้วนะ บ่ได้ขาดเลยมันเจตนาชัดๆนี่ล่ะ มันจะเอาเป็นของเจ้าของนั่นน่ะ ป่าสงวนนั่นน่ะ เอาเข้าไป เอามาแบ่งกันมาเป็นสินสมรสกันเดี๋ยวจะเลื่อนพรเนาะสูเนาะ โอ้ย มันประเทศคือสู ได้เงินไปซื้อที่โฉนดพุ่น เห็นพ่อพระเอกแม่นางเอกซื้อกับแปดไร่ก็จะได้คือเขาแหละครับ พี่น้อง เอฟ ซี อ้างเขาแล้วบัดนี้ อืมอันนั้นแหละครับ พี่น้อง เอฟ ซี นำเสนอตลอดแหละครับ อันนั้นก็ซวยเพราะแบบนี้แหละเพราะมึงนำเสนอนี่แหละ นะ อืม
นี่นะคะ เราก็จะนำเสนอค่ะบ้านเราเนาะเราจะถ่ายทอดสดนะคะเนาะมันก็เรื่องของเราค่ะอืมเราจะนำเสนอให้ เอฟ ซี เราดูค่ะ
เออนำเข้าไปก็ย้อนฮานี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี คือปึกคือหนาตีนักกฎหมายไงเอ้ยอันไหนมันอันไหนมันผิดกับมาไล่สดให้เขาเบิ่ง ก็บ่ไปไล่สดยามมันลิ้นไฮโลพุ่นน่ะนะ โอ้ยแต่แบบว่าจักทีบจักเด่นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อยากอวดอยากอ้างคน แต่แม่นเนาะมึงเนาะเจริญพร ไปซื้อเอาป่าสงวนมาแบ่งกันเป็นสินสมรสบัดนี้ครับมันไผสิพาเฮ็ดบ่แม่นหัวปอดมึง เออนะ แล้วไปโฆษณาเออสิปรับบินจังสั้นสิขุดสระจังซี่ อันนี้บอกว่าบ่บุกรุก มึงก็เข้าใจความหมายนะว่าบุกรุกป่าสงวนสงวนจักสิบุกรุกจังไหนแล้ว บักหานะบางนักกฎหมายอยากให้กำจัดวัชพืชแต่เขาไม่ได้บุกรุก มึงเข้าใจความหมายว่าบุกรุกป่าสงวนไหม เขาบ่อนุญาตให้มึง เขาอนุญาตให้แต่อีโพนให้เขาไปเฮ็ด อันนั้นก็ผิดแล้วมึงเข้าใจบอกกูเว้านี่นะมาปึกมาหนาคักเลยนะ ปักหามึง เถียงโลดครับเถียงในโลกโซเชียลนั่น พูนเก่งน่ะไปชนะอยู่ศาลพุ่น มันบ่ได้เขาบ่ได้อัน เขาบ่ได้ว่าเก่งเด้ออัน ศาลในโลกโซเชียลบ่มีเด้อ เออพูนไปต่อสู้อยู่ศาลมันชนะจักอันในเป็นหยัง โอ้บักฮามึง กระจอก เออ มึงคือว่าอีนี่สิรอดติเอาโลดครับพี่น้อง เอฟ ซี กูบอกร้อยกินบาทโลดไป ร้อยกินบาทเลย จังใดก็บ่รอดแน่นอนครับอีนี่ เผลอๆเข้าคุกด้วยซ้ำนี่ ค่าปรับหน่อยแบบนี้นี่ ส่วนมากจะติดคุกนะครับนะเหมือนคนรักป่าพูดแหละนะส่วนมากนะ ค่าปรับจะน้อยแต่ติดคุก ค่าปรับมากอาจจะไม่ติดคุก ค่าปรับน้อยนี่ส่วนมากจะติดคุกนะสิ่งที่เห็นนี่พี่น้อง เอฟ ซี สิติดคุกได้นี่อียังบ่รู้ตัวอยู่ได้นี่ ยังบ่จักที่จะแล้วแต่ดุลพินิจของศาลท่านนะ กูบอกไว้เลย อันอย่าคิดเองเออเองอย่าเฝ้าดีใจ ส่วนมากมันสิเป็นจังสั้นครับ เอาไม้ตัดไม้มาเฮ็ดเฮือนนี่เอาแก้ไม้มาเฮ็ดเฮือนเอา ศาลบ่รอลงอาญาเลยครับเข้าคุกเลยได้นั่น ขนาดบ่ได้เห็นตัดไม้นะแก้ไม้มาบัดนี้ครับ แต่ท้ายมอเตอร์ไซค์แล้วครับพ่วงล้อมาแล้วครับไม้สองตัวครับ เข้าคุกสองปีบ่ได้นั่นสองปีกว่าบ่มีรถจักมือเลยครับ อันนั้นก็ไปเสียเงินในทนายจักจักบาทครับหลายหมื่นเติบอันนั้นก็ได้โอ้ก็คือซัวเด้ มึงก็รับรถค่อยว่าครับไม่งั้นมันก็สู้บ่ได้ดอกหลักฐานมัน เต็มคาราเบล เขาจับได้ทั้งไม้ทั้งรถแบบนี้ครับ รถกับไปได้ป้ายทะเบียนทั้งเลขข้อแบบนี้เขาสืบได้อยู่แล้ว ปรับอัน ค่าประกันตัวเท่าไหร่แบบนี้ เออ ค่าประกันตัวหมื่นหนึ่ง ค่าปรับเท่าไหร่แบบนี้ สองสามหมื่นนี่แล้วแต่ว่าโทษจำคุกได้บ่ลงอาญาได้ครับบัดนี้ มันสิเป็นจังสั้นได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าถ้าค่าปรับน้องส่วนมากจะเข้าคุก เออ มันเป็นจังสันได้ เออมึงดีใจไปโลดครับ ถ้าเข้าคุกปั๊บนี่หายกึงือได้นี่ครับ ปากดีไปในปากเก่งแบบนี้นั่นแหละ <laughs> เออนะครับ <laughs> ถ้าเข้าคุกนี่หายได้นี่เออนะแล้วไม่มีใครจะมาเยี่ยมเลยนะ พวกที่เลียแตดเลียแตดมึงแต่ละตัวนี่บ่มีไผมาเลยเนี่ยกูกูเว้าเรื่อยๆนี่ กูเอาข้อเป็นประกันเลย มากกับบ่เกินเท่านึงหรอกไป เดี๋ยวน้ำตาจะเช็ดหัวเข่าครับรอดูจุดจบได้เลยครับพี่น้อง อันนี้ผมไม่ได้พูดเอาไม่ได้พูดเล่นเลย กูพูดได้เลย มันไม่มีใครจริงใจกับคนในเท่ากับคนในครอบครัวมึงหรอก นะ มีแต่คนในครอบครัวนั่นแหละที่วิ่งเต้นให้มึง เห็นไหมล่ะ การที่ไปโรงบงโรงพยาบาลใครไป อ่าใครเปิดรับบริจาคให้มึง ใครสอนให้มึงขายของ อ่าใครอะไรที่พายกระเป๋าขึ้นไปบนเขา แล้วมึงไปไหม ทำไมมึงไม่ไป ผัวมึงก็ไม่ไป ผลสุดท้ายเป็นยังไงครับ เป็นจำเลย ฟ้องร้องเขา เห็นไหมความเหี้ยของอีนี่ครับ ความเหี้ยของอีนี่ ความดีไม่มีสักเม็ดเลยครับ อ่าความดีไม่มีสักอย่างเลยครับ พี่น้องคิดดูนะครับ อันนี้ สิ่งที่ผมพูดไปนะครับ เป็นเพียงนิทาน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ายังไงครับ อ่านะครับ เอฟ ซี ยิ่ง อ่า ยิ่งรู้กว่าผมนะมีความรู้เยอะกว่าผมที่อยู่ตรงนี้ ก็ลองคิดดูเอาเลยครับ ใครที่วิ่งแจ้นให้มึง พวกหาตามกระเลวกระลาดนี่ก็มาทำอะไรเพื่อมึงไหมไม่ได้ทำอะไรเลย ตอนนี้มันมาเลียหีมึงเพราะอะไร เงินไง มักปลาเข็งคางดำมาเลียหีมึงก็เงิน มึงคิดว่ามันจริงใจกับมึงเหรอ ไม่มีความจริงใจสักเม็ด ใครตั้งฉายาให้มึงว่าอีกุลา ไม่ใช่บักส้นตีนนี่เหรอ ด่าหีมึงจนอักเสบไง อีเวน อ่าในนิทานเรื่องนี้ครับ ฉายานี้ได้จากที่ใดมา ก็ได้มาจากบักส้นตีนนี่ครับ อ่าเป็นยังไง ไม่มีทางไปก็กลับมาหาอีนี่ไง มาเรียหีนี่ไง เออผลพอได้ครับ อืม